วันนี้นะคะ Ladda พามาไหว้พระนะคะ ที่วัดหัวหินนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ประจำเมืองหัวหินนะคะ วัดนี้ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อกันนะคะ ที่นี่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้อากาศร้อนแต่ตรงที่ท่านอยู่นี่จะมีลมพัดเข้ามาเย็นมากเห็นไหมคะ ลมแรงนะคะ ลมพัดเข้ามาเย็นฉ่ำชื่นใจเลยค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะไหว้ท่านด้วยดอกบัวนะคะ เพราะว่าเขาจีบดอกบัวได้สวยงามมากนะคะ ทุกคนดูแลเห็นไหมคะ ดอกบัวสวยมากค่ะ ไหว้หลวงพ่อด้วยดอกบัวกันค่ะ ไปค่ะ ไหว้หลวงพ่อด้วยกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ หลวงพ่อลูกหลานขาไม่ค่อยดีนั่งไม่ได้ค่ะ ต้องยืนไหว้เอานะคะ อยู่ที่ใจนะคะ หลวงพ่อ ลูกหลานเป็นคนหัวหิน ก็ได้มากราบสักการะไหว้ท่านแล้วนะคะ มาขอพรนะคะ พา เอฟ ซี มาขอพรค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รวยๆทุกคนนะคะ เห็นพี่คนดูแลเขาบอกว่าหลวงพ่อท่านเก่งมาก ใครขอพรก็ประสบผลสำเร็จนี่เขามาแก้บนค่ะ บนด้วยไข่ไม่รู้กี่เข่งกี่ถาดกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองเขย่าติ้วดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ Ladda ก็ลองเขย่าไปงั้นแหละค่ะ สาธุ ถ้าลูกหลานมีบุญวาสนาก็ขอให้เห็นนะคะ ขอให้ได้มา สาธุค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ปกป้องคุ้มครองลูกหลานขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ หลวงพ่อ นี่ค่ะ สาธุค่ะ อยู่ใจกลางเมืองหัวหินนะคะ หลวงพ่อวัดหัวหินค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดไนท์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ฝั่งทะเลค่ะ เห็นไหมคะ รวยๆทุกคนนะคะ วัดหัวหินสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เริ่มแรกเป็นเพียงแค่สำนักสงฆ์เท่านั้นเอง ที่มีชาวบ้านบริจาคให้เป็นที่นะคะ แล้วก็ชาวหัวหินเองก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สร้างวัดขึ้นมา นี่ดูค่ะ นอกจากมีหลวงพ่อนาคแล้วก็ยังมีหลวงพ่ออีกหลายๆหลวงพ่อนะคะ เกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาให้กราบไหว้บูชานะคะ นี่หลวงพ่อนาคค่ะ ดูค่ะ ข้างบนเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะคะ ฝีมือคนไทยนะคะ คนไทยก็ไหว้กันได้ ก็ไหว้ได้แล้วก็เขียนได้อย่างสวยงามเหมือนกันนะคะ เขียนจิตรกรรมบนข้างบนเลยค่ะ บน เพดาน นี่ค่ะ มีรูปพ่อหลวงเราด้วย นี่ก็หลวงปู่นะคะ นี่เราถามเขาว่าคืออะไร เขาบอกว่าเป็นช้างเสี่ยงทายนะคะ เดี๋ยว Ladda จะเสี่ยงทายให้ดูว่าจะแม่นไหม เห็นเขาบอกว่าแม่นทุกคนน่ะ Ladda จะขอในสิ่งที่ Ladda ขอนะคะ แล้วจะมาเฉลยในอีกหนึ่งเดือนนะคะ ว่าได้ไหม เขาบอกว่าให้ขอแล้ว ถ้าจะสำเร็จให้ยกขึ้นด้วยนิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ นั่งใกล้ๆแล้วก็ผู้หญิงให้ใช้นิ้วชี้ก็ได้ค่ะ แล้วหรือนิ้วที่เราถนัดนะคะ ลูกหลานขอพรขอบนบานนะคะ ถ้าได้ตาม ถ้าจะสำเร็จตามที่ลูกขอ ก็ขอให้ยกช้างขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้น ก็แสดงว่าจะสำเร็จนะคะ แล้วทีนี้พี่เขาบอกว่าให้ขออีกครั้งหนึ่ง ให้พูดเหมือนเดิม แล้วก็ให้ยกขึ้นอีกเหมือนเดิม ขออีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าลูกจะสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้นนะคะ ขอให้สำเร็จที่ลูกขอไว้ ขอให้ยกขึ้นนะคะ เออ ขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าขึ้นไม่เต็มที่เท่าไหร่ อาจจะ อาจจะไม่ ไม่ยุ่งยากนิดนึงนะคะ การเสี่ยงทายของคนหัวหินหรือว่าคนที่มาเยี่ยมวัดหัวหินนี่ค่ะ ลองอีกทีนึงนะคะว่าจะเหมือนเดิมหรือไม่ Ladda ก็ชอบลองไปเรื่อยค่ะ
Some of that work for yourself, pal. Now you've been needing it.
นี่ค่ะ ออกมาแล้ว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โอ้ เป็นไปได้ยังไงคะ ได้เหมือนครั้งแรกเลยค่ะ เลขตัวเดียวกันเลยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สาธุค่ะ หลวงพ่อนาค ขอให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยรวยกันนะคะ สาธุค่ะ บายสีค่ะ ทำจากใบตองนะคะ ทำเป็นรูปพญานาคหลายหัวนี่เจ็ดหัวได้ค่ะ สวยงามมากนะคะ ฝีมือคนไทยค่ะ คนไทยทำสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ดูค่ะ ต้องละเอียดนะคะ สวยจริงค่ะ แล้วเราก็ได้ฝากดวงไว้กับหลวงปู่ ให้หลวงปู่ช่วยนะคะ สวยงามค่ะ ฝีมือสวยงามมาก หลังจากหลวงปู่นาคเป็นผู้นำสร้างวัดขึ้นมา ในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็ได้ขนานนามว่าวัดอัมพารามนะคะ หลังจากนั้นก็เรียกเป็นวัด อ่า แหลมหิน และก็กลายเป็นวัดหัวหินจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ มีพระเกจิอาจารย์อีกหลายๆพระองค์ให้กราบไหว้ด้วยนะคะ หลายองค์นะคะ หลวงพ่อเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลวงพ่อตุ้มอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ ชื่อท่านก็เป็นเมตตานะคะ หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆ เห็นไหมคะ เป็นวัดนี้ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
They went to see something.
เป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหัวหินค่ะ นอกนั้นยังมีจิตรกรรม
In spite of what their friends had said,
ฝาผนัง บนเพดานและก็ผนังด้วยนะคะ
they just wanted
ได้เล่าเรื่องถึงนิทานชาดก แล้วก็มีนี่ไหมคะ เป็นรอยพระบาทที่ใหญ่มากนะคะ
Far and few,
รอยพระบาทให้ทุกคนได้
far and few were the lads who
ติด ติดแผ่นทองกันค่ะ ดูค่ะ
Their heads great
เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามด้วยนะคะ
and their hands
วัดหัวหินค่ะ
They went to see Monastery.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาไหว้พระนะคะ ไหว้หลวงปู่นาค วัดหัวหินค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลัดดาด้วยนะคะ จะพาเที่ยวพาชมอีกหลายๆที่ในเมืองไทยช่วงที่อยู่ไทยนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ